Four five six let's go สวัสดีครับ
เล่นกันเลยนะ
ผมค็อกเทลเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น นี่ จะไปเลยไป เออแป๊บนึงนะนี่มันเอสโอ้ยเจ็บ วันนี้ผมจะมา เออเล่นเล่นแบบอะไรดีวะเนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่น
บอเออเอาบ่เอานี่
อืม
ผมวงเดียวโอ้โอ้มัน
อ้าวผมว่าผมเล่นแบบนี้ดีกว่านะ เล่นตามเพื่อน เล่นแม่ดีกว่า
นาฬิกาเดียว
เล่นไปหัวร้อนไปนะแบบที่ทำให้ผมหัวร้อนมากที่สุด
นาฬิกาสิบสอง ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีนาฬิกา
เล่นไปพูดคำหยาบไปขออนุญาตพูดคำหยาบนะเพราะว่าไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงเลยไม่ไหวไม่ไหว
ตอนนี้ยังยี่สิบล้านแล้วเหรอไม่ใช่ยี่สิบล้านก็
ขออนุญาตฟังเพลงนะครับ เออไม่มีอะไรที่โอ้ shit โอ้ shit นิโก สู้ นี่ แต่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 เคเรเอ่อ what สกิบี เออผมว่าผมเล่น speed draw ดีกว่าอีกนะ นี่ฮะ ผมวาดไม่ค่อยสวย ใครว่าผมก็ จะไป ถึงบ้านเลยฮะไปกอเอถึงบ้านเลยนะ บายบายบายเข้ากันค่าเซิร์ฟน้อยนะเพราะว่าผมไม่ถนัดผลตการผมถนัดเซิร์ฟผมถนัดเซิร์ฟน้อยมากกว่า ผมไม่ถนัดเซิร์ฟรวมเลย ขอฟังเพลงแป๊บนึงนะฮะขอเปิดเพลงแป๊บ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  โอ้ shit ว้าวว้าวว้าว ติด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  แกจะ แกจะ เอา เอา ทุกคน ย้อนกลับไปดูได้นะผมหลุดใช่ไหมผมหลุดออกจาก Roblox ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมย้อนกลับไปดูกันได้ ใช่ไหมทุกคนย้อนกลับไปดูกันได้เลย ย้อนกลับดูกันได้ ตึงฉันว่ารักเธอแก่ได้ดี แต่ฉันยังไม่พบเธอหรอก baby no no ฉันอาจจะดูไม่ใครใครเหมือนคนที่ถูกทำร้ายใจเธอที่ฉันไม่ง่ายแค่ไหนนั้นฉันหัวไรฉันมีความสุขฉันคือใจเธอไว้ที่สุดฉันจะเป็นดีฉันจะตายใจตายใจให้ฉันนั้นเป็นอยู่ไรต่อไป คุยกับฉันแล้วเธอคิดถึงหน้าใครฉันรู้ว่าใครเธอมันเลย just a liar liar โชคร้ายที่ฉันร้ายกว่า liar liar oh liar โชคร้ายที่ฉันร้ายกว่า liar เอล Listen แค่รู้ว่าไม่ใช่ก็มาใช่คนนี้แต่เทียบกับเธอฉันก็ดูดีถ้าเธอเคยเคยกันคิดว่าเราเข้ากันดี เย่เย่ใช่ใช่ใช่ ฉันมันคือเล่นจะกามาฉันมัน รักฉันเมื่อไรแล้วมันจะก็เจอมีแต่แค่ no no ไล โอ้ยอะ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 โชคร้ายที่ร้ายกว่า ไรโอ้ไร ระอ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 ะโชคร้ายที่ร้ายกว่าละอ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 ะเย ว้าอะอะอะอะอะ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 ไร โอ้ไรเยอะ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 โชคร้ายที่ร้ายกว่าละอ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 ะเย
ทำไมเธอคิด
ไม่เธอแบบงาน
ไกล ที่จะสอนเขาให้ได้แค่อยากได้ฉันหรือแค่
เวลา
ว
โย
ถ้าเธอไม่ได้แค่ใคร ถ้าเธอสงสารกูหน่อยก็ได้
มาเขาจะทำยังไง เบอร์ซาวีมาคิดขุนพลโชติวัฒน์เชมเจนบุกชัยยานนท์ณัฐกิจภูทชัยเดชาวัฒน์อชิรากรจางทีพิมวสุ บี ยู เอส แบทเวล แอล ไอ อาร์ อี just like alright โชคร้ายที่ร้ายกว่า เลยโอ้ยอะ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 โชคร้ายที่ อะไรกว่าและไอ้ยาว้าอ้าอ้าอ้าอ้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 าอะไรอะไรเยอะอ้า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  so crazy อะไรกว่า หัวเราะยังเหมือน อ่ะกูติด เฮ้ติดกูติดตุบตุบตุบเจ็บใจกันไม่รู้เออเออ because of you shy Oh baby because of you I shy สวัสดีครับพวกเราบอส
ใช่ไหมทุกคนไม่แคนดอนโจ๊กซอสหม่าล่า
ละอะอะอะไอเย
สองแซ่บตัวแม่กดซองเลย
เลย Oh you อะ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  so crazy that I were
ลอรีอัลไฮยาลูโรเซรั่มช่วยเติมน้ำให้ผิวและ rich ค่ะ มีทั้งแบบเด้งๆหนาๆแบบเรียวเหนียวได้เลย
ยิงไปเลยหิน ผมก็จะเล่นสองตานะครับ แล้วก็จะไปสุ่มเรียกชื่อ ขอกันมาได้นะในคลิปนะผมจะไปสุ่มเรียกชื่อนะคะ ขอกันมาเยอะๆเลยอ่ะ ผมจะให้ทีละว้าวตัวนั้น เดี๋ยวผมได้ทีละห้าคนนะไอ้สักกับชาเลยถึงจามจามซาเจไม่เคยได้เป็นมาก่อน I'm just yeah กับมาเชคิสนันเดที่ฉันเคยสามใครทุกคนมีแต่ใจไม่ทำใจกลายเป็นซุปเปอร์บอยรู้นะซุปเปอร์ซุปเปอร์บอยอ่ะ มีอะไร อักปัก Baby you know that you ฉันจะฉันก็ฉันไม่ได้ เธอนั้นต่างจากใครทักทีได้ไหมโอ้เพราะเธอคนเดียวเธอนั้นต่างจากใคร เธอทีได้ไหมโอ้ เพราะเธอคนเดียวใจมันเบลอจำไงมันคือถึงเธออยู่อยู่ไม่ว่าฮอตก็ปาปาตาปาราบาป มองตาฉันดูดีมีเกมจะได้ไปช่วย I make my heart go ปาปาตาปาราบาปา เธอเธอชอบแค่แบบเนี้ยเธอดูชอบกันแบบเนี้ยเธอเธอได้ชอบกันแบบเนี้ยโอ้ because of you I shine แล้วก็สุดใจอยากคิดว่ามัน มูลหมอที่อย่างเงี้ยต้องหาฉันทักกี่รอบจะแรต้องเป็นคนรับผิดชอบเพอสวีมาคิดขนพลชุติวัฒน์คิงจินบุ๊กชัยยานนท์โก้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 นัชกิจภูทาชัยเดชาวัฒน์ชิรากรจางเชเพมวัสบีสปฏิชัวเย่ แต่อยู่นี้ฉันก็อยากมาจับเข้าไปใกล้เด็กสุดนี้เบอร์โซ่ชอบกันเลยว่าโซ่ว่าเลย ตุ๊บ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 จะไปเต้นยังไงไม่รู้อ่ะตุ๊บ จุบจุบจุบ แบบนี้จะเป็นกี่เล็กน้อยจะเป็น เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เธอนั้นแต่จะใครสักทีได้ไหมโอ้ พอเธอคนดีเธอนั้นแต่จะใครคนที่ได้ไหมโอ้ พอเธอคนเดียว ใจมันเบอร์รี่ทำไงไม่คิดจะเธอเดียว You make my heart go ปะปะจะปะระปะปะมองใจฉันดูดีมีเกมที่เรียกว่าเชอรี่ I make my heart go ปะปะจะปะระปะโอ้ ลองเพลงไปเขียนไปนะ เธอรู้สึกแบบนี้เธอเธอและชอบเธอแบบนี้ เออ because of you I shine สุดตาอย่าคิดไป มูลบอสแบบนี้ต้องให้ฉันทำที่เราเธอแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นแรงไม่พอเพราะเธอชอบอะไรไม่รู้ Yeah มันเริ่มมาจากเธอที่เรานั้นได้เจอ Oh baby cause I got you Baby ใจมันเบอร์รี่ทำไงมันคือจะเจอเดียว ปะปะตะปะระปะปะ บอกใจฉันดูดีมีเกมที่เรียกมันเชอรี่ I make my heart go ปะปะตะปะระปะปะ เธอเธอชอบคนแบบนี้เธอรู้ชอบกันแบบนี้เธอเธอได้ชอบคนแบบนี้ โอ้ because of you I shine like the star yeah คิดเจอมูนมองเพื่อและต้องงานฉันชาคิดว่าเธอแรกต้องเป็นคนรับผิดชอบ ยังไม่หมดเวลามีเวลาฟังเพลงอีกตั้งเยอะ ใจเยอะจริงเฮ้ยอย่าแซงดิอย่าทำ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 ทุกคนช่วยผมด้วย เออ ทุกคนมาทำของผม ไม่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 ให้ทำไม่ให้ทำไม่ให้ ทุกคนดูมันดิมันเอาของผมมาแล้วนี่ผมมาโก้เนาะ อืม ก็เป็นแบบเล่นดีกว่า ไป ไป ถ้าผมจะเรียกชื่อเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอเขียนลงในกระดาษนะฮะ ใช่เลยแหละ เพราะผมไม่มีนี่ไงผมไม่มี iPad มันก็เลยทำไม่ได้ โอเคนะพิมพ์ชื่อกันมาเยอะๆเนาะแต่ผมไปส่งเรียกชื่อนะคะบ๊ายบายจบแล้ว